ดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐโครงการต่างๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งช่อง satangmedia ช่อง satangmedia ช่องข่าวของคุณ เมื่อเช้านี้นะครับมีคุณผู้ชมถามมาเยอะมากเยอะมากที่สุดในวันนี้นะครับว่าพรุ่งนี้ 15 กุมภาพันธ์จะมีการลงทะเบียนเราชนะรอบใหม่ รอบนี้แจกให้ 7,000 นะครับข่าวนี้เป็นยังไงบ้างสตางค์สแกนข่าวให้หน่อยอ่ะสแกนให้ประจำวันที่14 กุมภาพันธ์นี้นะครับคุณผู้ชมครับมีหลายคนนะครับส่งลิงก์นี่คือช่อง YouTube นะครับที่เขาโพสต์คลิปซึ่งเป็นข่าวปลอมนะครับสตางค์ขออนุญาตไม่บอกชื่อช่องละกันแต่คุณผู้ชมดูว่าใครได้ดูคลิปนี้บ้างนะครับหากใครได้ดูคลิปนี้คุณจะเข้าใจทันทีนะครับเป็นคลิปตัดต่อของผู้ประกาศข่าวช่อง 7 พี่อนุวัฒน์นะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ย เป็นคลิปในปี 64 เขาไม่มีช่อง YouTube เป็นของตัวเองนะครับคุณอนุวัฒน์เนี่ยจะมีเพจ Facebook ดังนั้น YouTube 2 ช่องนี้เขาก็ไปดูดคลิปจากคุณอนุวัฒน์เมื่อปีที่แล้วมาตัดต่อซึ่งในคลิปนี้นะครับคลิปแรกเนี่ยมีการโพสต์ใน TikTok นะครับแล้วมีการโพสต์บอกว่าจะมีการลงทะเบียนอะไรแบบนี้นะครับในวันที่15 กุมภาพันธ์ปี 64 ดังนั้นคุณผู้ชมท่านใดที่ดูคลิปนี้ไปดูตรงที่สตังไฮไลท์สีเหลืองได้เลยนะครับว่าปี 64 ไม่ได้บอกว่าปี 65 ดังนั้นแล้วนะครับเป็นข่าวปลอมยังไม่มีการลงทะเบียนอะไรทั้งสิ้นสำหรับโครงการเราชนะนะครับและขอร้องอย่าไปว่าคุณอนุวัฒน์คุณอนุวัฒน์ไม่มีส่วนเกี่ยวกับการทำคลิปปลอมทั้งสิ้นแกทำคลิปนี้เมื่อปี 64 ที่แล้วแล้วมีคนไม่หวังดีอยากจะเอายอดวิวยอดดูของคุณเพื่อเอาเงินมาโพสต์คลิปให้คุณเข้าใจผิดและหลายคนเนี่ยถามคำถามนี้มาเยอะมากดังนั้นยังไม่มีการลงทะเบียนเราชนะแต่อย่างใดวิธีการเช็คข่าวนะครับง่ายมากๆให้คุณผู้ชมไปที่ Google นะครับแล้วพิมพ์คำว่าปิดฉากเราชนะ ปิดฉากเราชนะที่สตังพิมพ์แบบนี้ จะมีข่าวเด้งขึ้นมาข่าวลิงก์แรกเลยนะครับว่ามีการปิดฉากโครงการเราชนะมีคนรับสิทธิ์33 ล้านคนซึ่งปิดไปแล้วเมื่อวันที่ 29 มิถุนายนปี 64 นั่นหมายความว่าตั้งแต่ 29 มิถุนายนจนถึงวันนี้ยังไม่มีโครงการเราชนะอีกเลยนะครับดังนั้นแล้วคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ไปดูคลิปไหนก็ตามที่จะมีการลงทะเบียนเราชนะอะไรแบบนี้เป็นข่าวปลอมทั้งหมดนะครับดูได้แต่อย่าเชื่อแต่ถ้าหากว่าเขาทำเนียนมากก็มาถามสตังได้สตังจะช่วยสแกนข่าวให้นะครับหากคุณผู้ชมท่านใดนะครับได้ข่าวอะไรมาแล้วมันได้กลิ่นว่าเอ๊ะเป็นข่าวจริงหรือข่าวปลอมคอมเมนต์มาใต้ล่างได้เดี๋ยวสตังจะนำสิ่งที่คุณอยากรู้ไปหาคำตอบแบบนี้แบบชัดเจนและจะเอาของจริงส่งให้คุณถึงหน้าจอ YouTube กดติดตามช่อง satangmedia และกดกระดิ่งด้วยสตังจะส่งข่าวจริงและข่าวที่มีประโยชน์ถึงหน้าจอคุณมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับ satangmedia นะครับมีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการต่างๆจากรัฐบาลหรือจะให้สแกนข่าวจริงหรือข่าวปลอมให้ทุกเย็นวันเสาร์ 4:30 ถึง 5:30 สตังเปิดไลฟ์สดนะครับโทรถามสดๆตอบสดๆกับช่อง satangmedia อย่าลืมโทรมานะ